บ่มีไผสู้ บ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนาของอาย เฮ็ดจังไดบัดน้องสิลองเว้าเบิ่งนะ มันข้าหัวใจน้องนี่ละบ่าว ได้กับอายน้องสิเป็นพันยา อย่าเสียเวลาอายสิมาคิดฮอดเมียเก่า หน้าที่ของเจ้า เรื่องเมียเก่าอย่าได้น้อยใจ ลูกหญิงชายน้องสิขอเลี้ยงซอย
ครับใจเย็นๆเด้อลีลาวดีเด้อเดี๋ยวมีแท้วันนี้ ลีลาวดีครับ
ตัวน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนะของอายนั่นนะละแก้มขาวจูนเฮ็ดจังไดมาน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันข้าหัวใจน้องนี่ละบ่าว ได้กับอายน้องสิเป็นพันยา อย่าเสียเวลาอายสิมาคิดเมียเก่าคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าอย่าได้น้อยใจ ลูกหญิงชายน้องสิขอเลี้ยงซอย ครั้งแรก ว่ามันสิได้ให้ใช่ไหม
ซอย ซอยแน่พระเยประหยัดเบิ่งแน่เขาว่าเอาเงินยืนถึงผู้ซอยผู้พยาบาล ทางเมื่อแน่เขาว่า ผู้ซอยทั้งขั้วเขาเขาบอก
ว่าแม่นหางเคียงกับสู่ตายกูแต่ว่าให้ร้องมันสิให้ใช่ไหม
เมียไว้ที่ใจก็เหมือนไฟ ร้อนเล่า เดี๋ยวเจอรักสามเศร้าก็เหมือนไฟก่อนเงา ทิ้งเงินชายทอง เจอ บ่อยครั้ง ผิดหวังไม่อยากจะบอก มีทุกข์มากมายกายกองปวดสมองหัวใจลอยลอย ครั้งเป็นแล้วก็มีปมด้อยครั้งเป็นแล้วก็มีปมด้อยใจลอยคือเมฆไหลลำพองใจร้องเจ็บปวดก็ลาวมาแล้วเสียใน หยุดกันหยุดรักทำใจแต่ไม่รักหญิงใดนอกจากแม่ฉันอิสระอยู่อย่างทุกวันไม่ขึ้นเหมือนกันวันนิดวันหน่อยได้เป็นนกน้อยในกรงของชายความรักฉันฉันข้ามผ่านเข้าวัดวาแล้ว หวนปานดวงแก้ว แต่แล้วก็ต้องพังไป ของหญิงชาติชายผู้นั้นที่เขาพาใจ ทุกวันฉันไม่มีใคร เป็นใคร บังคับบัญชา ไปใส่แล้วบ่มีไผถ่าไปใส่แล้วบ่มีไผถ่าไปนอนไปเอินคือเก่าพ่อเราก็ไปนั่งชนเหล่า เมาแล้วก็ไปนอนก่อนการหัวใจความรักใครไม่อยากจะรู้สตรีหรือว่าตะโกจะไม่ขออยู่เป็นเสรีจะใจอยากจะมองที่มีคนรักที่ดีไม่หากินช่วยแม่พลิกพื้นพื้นดินให้เป็นพื้นดินทองให้มองหัวใจเป็นอิสระ ชายคนนี้นะเบื้องหลังเบื้องหน้าไม่มี จะเมาจะแอน ก็ยังมองโลกแง่ดี หัวใจไม่มีราคี เหมือนกับ ผู้หญิงบาง คน คนจน คน น้องแพ้ผู้อื่นคงคืนในอดีตผ่านคุณหาไว้แล้วเมื่อบ่มีขอลาทีหาความอาเทหัวใจต้องแพ้และทำใจบ่ได้ นอนเลี้ยวแผ่ตาไกล ให้มัน คืน ครับ สำหรับ การจับผู้ที่ หมู่ที่สิได้ขึ้นร้องเพลงเด้อนะครับ
เอามาแล้วเด้อบ้านให้ผู้ใดเป็นผู้จับให้ก่อน
เอาเริ่มตั้งแต่หมู่หนึ่งเด้อ ครับจะได้เข้าสู่รายการนะครับการจับฉลากเด้อนะครับ